สวัสดีทุกๆคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง COSMO kosumo ครับ วันนี้ผมจะมาแวะพูดเรื่องดราม่าสักเล็กน้อย อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับว่า พี่มันมีดราม่าอะไร อ๋อ มันเป็นดราม่าเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่นะครับ คืองี้ คือต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายวันก่อน ตอนที่กิจกรรมเพิ่งเข้าเกม กิจกรรม High Voltage Overdrive ได้เปิดให้เล่น ตอนแรกก็ปกติดีครับ จนกระทั่งมีผู้เล่นตาดีบางคนสังเกตเห็นความผิดปกติ ของการแลกของรางวัลของกิจกรรมนี้ว่ามันสูงไปหรือเปล่า เขาเลยไปถามใน Discord ว่า โหมดใหม่นี้ค่อนข้างสนุกเลย ผมได้ลองไปเล่นมาบ้างแล้ว แต่ผมกับคนอื่นๆกลับรู้สึกงงกับราคาของคิดโอเมก้าที่มันแพงมาก ผมรู้นะว่าทางเลือกอีกทางคือต้องรอและสะสมโทเค็นเพื่อให้ได้การ์ดใบนี้ แต่มันทำให้รู้สึกว่าตอนที่เล่นกิจกรรมมันไม่มีความลุ้นเกี่ยวกับของรางวัลเลย มันรู้สึกแย่มากๆ จริงๆผมชอบเกมนี้นะ และไม่ค่อยเห็นด้วยกับคนใน Discord เรื่องการตัดสินใจทางธุรกิจของเกม แต่ครั้งนี้มีใครพอจะอธิบายได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น สรุปก็คือเขาบอกประมาณว่าในโหมดใหม่สนุกมากเลยนะ แต่ราคาของคิดโอเมก้าเนี่ยมันแพงเกินไป ซึ่งอันนี้เนี่ยผมแล้วก็หลายๆคนก็เห็นด้วย เราไปดูคำตอบของ dev กันดีกว่าครับ รางวัลส่วนใหญ่ในร้านค้าจะสามารถแลกรับได้ แต่ top tier item เนี่ย อาจจะต้องไปหาโกจากโหมดอื่นเพื่อชดเชยส่วนต่างเอานะครับ ตัวอย่างเช่นคิดโอเมก้าที่มีราคาสูง ผู้เล่นที่ต้องการสามารถใช้โวลต์ที่สะสมมาเพื่อเป็นส่วนลดในการซื้อโดยตรง และเติมส่วนที่เหลือด้วยโกลหรือผู้เล่นสามารถใช้โกเพื่อ refresh ภารกิจเพิ่มเติมเพื่อรับโวลต์มากขึ้น แล้วเราจะมอบโวลต์จำนวน ห้าร้อย หน่วยให้กับผู้เล่นทุกคนทุกวันนะครับ <laughs> คือจริงๆเขาอาจจะไม่ได้พูดกวนตีนขนาดนั้นหรอก สรุปก็คือเขาจะบอกว่าใช่มันแพง กิจกรรมนี้เล่นเพื่อเป็นส่วนลด ไม่ได้เล่นเพื่อรับฟรีๆ คนที่โกไม่พอก็ไปหาจากโหมดอื่นเอา คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวผมเลยนะครับ คือไหน โหมดไหนที่เล่นแล้วได้ทอง Conquest เหรอไม่ใช่นะไม่มีนะ Conquest ไม่มี หลังจากที่ dev ออกมาตอบแบบนี้เนี่ย โลกอินเทอร์เน็ตก็ลุกเป็นไฟ ผู้เล่นออกมาก่นด่ากันมากมาย เพราะกิจกรรมที่ผ่านๆมาเราสามารถที่จะเล่นแล้วได้การ์ดจากกิจกรรมนั้นๆจริงๆ แต่รอบนี้กลับเล่นเพื่อที่จะเป็นส่วนลด คนส่วนใหญ่เลยไม่พอใจกัน และที่บอกว่ามันแพงเนี่ยครับ ก็ได้มีคนไปคำนวณมาว่าถ้าทำทั้งหมดแล้วจะได้เท่าไหร่ สรุปก็คือได้ประมาณ สามหมื่นแปดพัน โวลต์ ส่วนคิดโอเมก้าแม่งราคา ห้าหมื่น โวลต์ นั่นหมายความว่าต่อให้คุณจะตะบี้ตะบันเล่นมันแค่ไหน ก็ไม่มีวันได้การ์ดมาแบบฟรีๆ เว้นแต่คุณจะมีทองเก็บอยู่เยอะมาก ดราม่าในครั้งนี้ไม่เงียบลงแม้แต่นิดเดียวครับ ถ้าใครยังจำก็ได้ในเดือนนี้ก็มีดราม่าอีกอันหนึ่งอยู่ ย้อนกลับไปอีกนิด อันนั้นเป็นดราม่าเกี่ยวกับคนวาด art ของ Ancient One จำกันได้ไหมครับ ซึ่งวงเวทในการ์ดของ Ancient One มันไปคล้ายกับของ Kamen Rider Wizard มากเลย คล้ายจนเหมือนกันเลยดีกว่า แค่ตัดลายมังกรออกเฉยๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นที่ฮือฮาอยู่พักนึงแล้วก็เงียบไปเลย เงียบจนคิดว่าเขาอาจจะไปตกลงกันแล้วหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ไม่เหมือนกับครั้งนี้ครับที่ดราม่ามันดูใหญ่จริงๆ และหลังจากนั้นประมาณ สี่ห้า วัน dev ก็ได้ออกมาประกาศใน Discord ว่า วัตถุประสงค์ในการตั้งราคาของคิดโอเมก้าคือการมอบส่วนลดพิเศษให้กับผู้เล่นสำหรับการ์ด pool ห้าโดยใช้โวล แต่เราไม่ได้สื่อสารให้ชัดเจน ซึ่งทำให้เกิดความไม่พอใจ ในอนาคตเราจะแจ้งเกี่ยวกับของรางวัลกิจกรรมให้ชัดเจนกว่านี้ เป้าหมายของเราคือให้ทุกโหมดมอบรางวัลที่ผู้เล่นอยากได้ ไม่ว่าจะใช้จ่ายมากหรือน้อย บางกิจกรรมจะเน้นไปที่รางวัลสำหรับผู้เล่นฟรี ในขณะที่บางกิจกรรมจะมีรางวัลที่ให้ความคุ้มค่ากับการซื้อ และสำหรับช่วงนี้เราจะแจกโวลต์จำนวน สองพันห้าร้อย หน่วย ไปให้ผู้เล่นทุกคนนะครับ เนื่องจากมีบั๊กที่ส่งผลกระทบต่อการได้รับโวลต์และ เอ็กซ์ พี นอกจากนี้ยังมีผู้ชี้ให้เห็นการแลกโวลต์โดยตรงด้วยโกลนั้นถูกกว่าการ refresh ภารกิจ ซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนั้นเลย และเราจะพิจารณาแก้ไขในอนาคตครับถ้าให้สรุปครับก็คือเขาบอกประมาณว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำเพื่อสายฟรีอยู่แล้ว รอบต่อไปก็จะประกาศให้ชัดเจนขึ้นนะ และบอกด้วยนะครับว่าจะยังคงมีกิจกรรมแบบนี้ต่อไปในอนาคต งั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือทำใจครับทำใจครับว่าสายฟรีอย่างเราจะอยู่ยากขึ้นอีกนิดนึง คือตอนนี้ดราม่านี้มันเป็นวงกว้างมาก ถึงขนาดที่แม้แต่ครีเอเตอร์ของ Snap ยังออกมาแสดงความคิดเห็นเลยครับว่า ฉันไม่รู้จะพูดยังไงกับ Marvel Snap แล้วจริงๆ ฉันพยายามเป็นกระบอกเสียงให้ผู้เล่นและครีเอเตอร์คนอื่นๆ พยายามให้โอกาสเกมนี้ให้สนุกในแบบของมัน แม้จะมีความน่าหงุดหงิดมากมายก็ตาม แต่เกมนี้มันก็เอาแต่เอาและเอาจากผู้เล่นอยู่ตลอดตลอด และข้อความจาก Marvel Snap ในวันนี้ก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ และกลัวว่ามันอาจจะแย่ลงเรื่อยๆ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับสำหรับเกมเกมนี้ เกมเกมนี้ได้ก้าวไปสู่เกม Pay to Win อีกก้าวแล้ว และก็ได้มีครีเอเตอร์ของ Snap มากมาย แสดงความคิดเห็นเช่นกันซึ่งเยอะทีเดียว อันนี้เนี่ยถ้าใครอยากอ่านเต็มๆก็ pause แล้วก็อ่านได้เลยครับ เพราะว่าอันนี้ผมสรุปมาคร่าวๆเฉยๆ คุณคิดดูสิว่าแค่ในกรณีของแค่คิดโอเมก้าอย่างเดียวเนี่ย เราต้องไม่ซื้ออะไรเลยนะ แล้วในร้านค้ามันยังมีการ์ดอื่นๆอีกเยอะแยะเลยอะอย่างไอ้การ์ดใหม่อะครอปบ้าใช่ไหม หมื่นห้าพันโวลต์เพื่อสุ่มไม่ใช่แลกด้วยนะสุ่ม โอ้โห เรียกได้ว่าจะเอากันทุกทางเลยทีเดียว และการจะได้คิดโอเมก้าเนี่ยแบบคุ้มๆก็คือคุณจะต้องไม่ซื้ออะไรเลยในร้านค้า โอ้โห มันช่างมันช่างโหดร้ายยิ่งนักที่เราเห็นของตรงหน้าแล้วเราไม่สามารถแลกมันมาได้เนี่ย เจ็บใจเหลือเกิน ถ้าถามว่าผมจะเอาโวลต์ไปทำอะไร ผมจะเอาไปสุ่มครับ ซึ่งผมโชคดีแฮะ ได้การ์ดใหม่มาเลย ส่วนโวลต์ที่เหลือก็เอาไปละเลงเล่นครับ ใครจะเล่นก็เล่นคิดโอเมก้า มันเก่งสำนั่นเลยแหละวะ เออถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแนวนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆที่มาสรุปข่าวให้ฟังเฉยๆนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก แต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ดูมาจนถึงจุดๆนี้สำหรับในวันนี้ขอบคุณมากครับ